เงินดิจิทัลล่าสุดมีแอปนี้ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาท ดูเลยคุณมีแล้วหรือยัง เงินดิจิทัลล่าสุดคนที่มีแอปนี้คุณจะได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ซึ่งแอปนี้ คุณมีแล้วหรือยังครับ คือแอป ทางรัฐนะครับ สิ่งที่คุณจะต้องมีก็คือต้องมีการเตรียมดาวน์โหลดแอปรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท คือแอปทางรัฐ หากใครยังไม่มีแอปทางรัฐครับ คุณต้องรีบ ด่วนเลยนะครับ ไปทำการดาวน์โหลดติดตั้งเอาไว้ ซึ่ง มันจะทำให้คุณได้เตรียมพร้อมเพื่อจะใช้เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท แต่การที่คุณจะได้เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย คุณจะต้องผ่านหลักเกณฑ์ที่รัฐมีการกำหนดเอาไว้นะครับ ซึ่งผมเนี่ยมีการทำ หลักเกณฑ์ตรงนี้เอาไว้นะครับ คุณสามารถไปดูได้หลังวิดีโอนี้เดี๋ยวจะใส่เอาไว้ให้นะครับ แล้วก็รวมถึงวิธีการสมัครแอปทางรัฐ คุณอาจจะสงสัยว่าสมัครแอปทางรัฐเนี่ยสมัครยังไง ต้องทำยังไงแบบไหน ง่ายมากครับ ก็คือคุณ ก็ ง่ายๆ ไปดาวน์โหลดและติดตั้งแอปทางรัฐ วิธีการผมจะบอกคุณนะครับ หลังวิดีโอนี้คุณสามารถไปดูได้เป็นคลิปที่ผมได้จะทำเอาไว้แล้วนั่นเองครับ ดังนั้นแอปทางรัฐคือแอปที่คุณจะรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ถ้าคุณไม่มี คุณจะต้องมี ให้เรียบร้อยนั่นเองครับ นี่ก็คือข้อสำคัญที่มาฝากกัน มีแอปนี้คือแอปทางรัฐ คุณจะได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทได้อย่างแน่นอน เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่มีแอปทางรัฐเนี่ย แอปทางรัฐเป็นช่องทางเดียวที่รัฐจะโอนเงินดิจิทัลให้คุณผ่านแอป เขาไม่ได้โอนเป็นเงินสดให้นะครับ โอนเป็นเงินดิจิทัล ซึ่งเงินดิจิทัลตรงนี้ก็อยู่ในแอปทางรัฐ หลักการก็จะน่าจะคล้ายๆกับ โครงการคนละครึ่งโครงการ ต่างๆนะครับ ที่มีการให้เราเที่ยวเราเที่ยวด้วยกันเงี้ยมีวงเงินอยู่ในแอป ซึ่งถ้าไม่ใช้ก็จะถูกตัดไป อันนี้ก็เหมือนกัน ก็จะมีวงเงินที่อยู่ในแอปพลิเคชัน เป็นเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนั่นเอง หากคุณไม่ใช้ก็ถูกตัดออกไปนั่นเองครับ ดังนั้นหากใครยังไม่มีดาวน์โหลดแอปทางรัฐเอาไว้แล้ว ก็ให้ดาวน์โหลดให้เรียบร้อย แต่ถ้าหากว่าคุณมีแอปทางรัฐแล้วครับ หน้าที่ของคุณตอนนี้เนี่ย สิ่งที่ผมอยากจะฝากเอาไว้คือ คุณต้องคอยอัปเดตแอปพลิเคชันทางรัฐไว้ตลอด คอยกดอัปเดตว่าแอปเป็นยังไง อัปเดตไปถึงไหนแล้วนะครับ เพื่อให้คุณจะสามารถที่จะใช้งานแอปทางรัฐ นี้ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ มันจะมีเวอร์ชั่นที่เงินเข้า ก็ต้องคอยอัปเดตอยู่ตลอดนั่นเอง นี่ข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากกัน อย่าลืมไปดูวิธีการที่คุณจะ สมัครดาวน์โหลดแอปทางรัฐหลังวิดีโอนี้ แล้วก็ไปเช็คได้ว่าคุณจะได้เงินดิจิทัลหรือเปล่า โดยผ่านคุณสมบัติไหม หลังวิดีโอนี้เช่นเดียวกัน